สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพา GSX ตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 6,000 กิโล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 6,000 กิโลจริงๆก็ยังไม่ถึง ตอนนี้ก็อยู่ที่ 5,401 กิโล นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บริษัทไทยยนต์นะครับ เป็นที่จำหน่าย รถดีมอนซูซูกินะครับ เราจะมาเปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ค 6,000 กิโล นะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องที่ผมเอามา ผมเอาน้ำมันเครื่องมาเองนะครับ ก็จะเป็นโมตุนนะครับ รุ่น 710 7100 นะครับ แล้วก็ 10W40 เป็นสังเคราะห์ 100% นะครับ ผมนำน้ำมันเครื่องมาเองนะครับ ก็จะใช้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ 3.2 ลิตรนะครับ แล้วก็นำมา 4 ขวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรานำน้ำมันเครื่องมาจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยวรอไป ชมกันต่อได้ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ในการ service หรือว่าการ เข้าเช็คระยะ 6,000 กิโล ของ Suzuki GSX S750 นะครับ ที่เป็นรถนอกกระแสนะครับ เช็ค 6,000 โลนะครับ รถผมแค่ 5,402 กิโลนะครับ ซึ่งก็ได้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นำน้ำมันเครื่องไปเองนะครับ ตาม ที่ได้พูดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็นำน้ำมันเครื่องไปเองนะครับ ส่วนที่ได้เสียนะครับ เสียเพิ่มเติมก็จะเป็นแค่ค่าแรง 200 บาทนะครับ ซึ่งผมได้ถามเขาแล้ว เขาบอกว่าเป็น เฉพาะค่าแรงเท่านั้น 200 บาท ไม่ได้มีอย่างอื่นเพิ่ม ส่วนบิล เขาไม่ได้ให้บิลนะครับ เขาบอกว่าเขายังตีบิลไม่ได้ มันน่าจะเช้ามั้ง เพราะว่าผมไปก็ไป 8 โมง จะได้เปลี่ยนก็อยู่ที่ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงนิดๆนะครับ ซึ่งรถผมก็ประมาณ 1 ปี 2-3 เดือนนี่แหละ ซึ่งได้ไปเปลี่ยนวันนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อน้ำมันเครื่องนะครับ มาจากเว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บ Shopee แล้วกันนะครับ Shopee ก็จะถูกกว่า Lazada นะครับ เพราะว่าผมไปสำรวจมาแล้ว ซื้อใน Shopee นะครับ ของผมมันใช้อยู่ที่ 3.2 ลิตร ก็ต้องเป็นซื้อ 4 กระปุก เพราะว่ากระปุกหนึ่งมันจะเป็นกระปุกละลิตร สำหรับใครนะครับที่ใช้รุ่นเดียวกันอยู่นะครับ ของผมจะเป็น ศูนย์ Suzuki นะครับ บริษัทไทยยนต์ที่ขอนแก่น เป็น dealer แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าใครได้ ซื้อรถที่ บริษัทไทยยนต์ขอนแก่นนะครับ ก็จะฟรี ค่าแรงตลอดชีพนะครับ ค่าแรงตลอดชีวิต สมมุติ ผมซื้อรถที่กรุงเทพนะครับ ผมซื้อรถที่กรุงเทพแล้วก็ซื้อน้ำมันเครื่องเข้าไปเอง เขาก็เลยมีค่าแรง ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 200 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ออกรถกับทางบริษัทเขา ก็จะเป็นฟรีค่าแรงนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สิ่งที่สังเกตได้นะครับ จริงๆของผมไม่รู้สึกเลยนะ ผมไม่รู้สึกว่ามันเตะเกียร์ง่ายขึ้นเหมือนตามที่ แอดมินในกลุ่ม 750 เขาแนะนำมา หรือจะเป็นเฉพาะความคิดส่วนตัวผมก็ไม่รู้นะอันนี้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ผมใช้น้ำมันเครื่องโมตุนนะครับ 7,100 นะครับ แล้วก็จะเป็น 10W40 เขาบอกว่าถ้าใช้น้ำมันเครื่องตัวเนี้ย มันจะทำให้เราเตะเกียร์ง่ายขึ้น เขาบอกว่า น้ำมันเกรดเนี้ยมันจะเป็น คนละเรื่องนะครับ คนละ feel กันกับ ที่ศูนย์เขาเปลี่ยนให้ แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่แตกต่างจากเดิม เรียกว่าไม่แตกต่าง ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ ก็ลงไว้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลว่า ตัว 750 นะครับ ต้องสวิต 6,000 กิโล ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า ผมก็คิดว่าแต่ละศูนย์ก็ไม่น่าจะเหมือนกันนะครับ บางศูนย์ก็อาจจะ คิดเป็น ราคาค่าแรงชั่วโมงละ 500 นะครับ อันนี้ก็เท่าที่ได้ยินมานะครับ ส่วนศูนย์นี้ผมไม่แน่ใจเขาคิดยังไง เพราะว่าบิลผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ตอนเข้าไปเขาก็ถามผมนะว่าผมไปซื้อรถมาจากที่ไหน ผมก็บอกว่าซื้อมาจากที่กรุงเทพ นะครับ ผมซื้อจาก ศูนย์พัฒนาการกรุงเทพให้เขามาส่งที่ขอนแก่น เข้าไปเช็ค1,000 โลนะครับ1,000 โลผมก็หมดไปแค่ 2,200 นิดๆนะครับ แล้วก็ ส่วน 6,000 กิโลผมได้เสียเฉพาะแค่ค่าแรง นะครับน้ำมันเครื่องก็ถือเข้าไปเองส่วนเรื่องค่าน้ำมันเครื่องนะครับมันก็อยู่ที่โปรโมชั่นของแต่ละเว็บนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับแต่ว่าผมไปสำรวจมาแล้ว Shopee โอเคสุดแล้วก็เลือกร้านที่เขามีรีวิวนะครับรีวิวว่าได้สินค้าจริง แล้วก็ผมวันนี้วันที่4วันนี้วันที่4ก็จะได้ ราคาโปรโมชั่นด้วยรวมถึง ราคาโปรโมชั่นในค่าส่ง ถ้าใครจะซื้อน้ำมันเครื่องก็ลองดูพวกประมาณว่า โปร1เดือน1 2เดือน2 3เดือน3 4เดือน4นะครับ อย่าง5เดือน5ผมก็ไม่แน่ใจว่า จากที่ราคาผมซื้อนะ มันจะราคาเท่าไหร่นะครับถ้าสำหรับใครที่อยากจะได้น้ำมันเครื่องก็แนะนำครับแนะนำซื้อใน Shopee ดีกว่าเพราะผมก็สำรวจราคานะครับผมสำรวจราคามาหลายเว็บแล้วก็สำรวจราคากับทางเพจของร้านต่างๆที่ในจังหวัดที่ผมอยู่ ราคานี้ถือว่าจบสุดนะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ